สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ FootballLife ครับ ทัศนะบันบานด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ มาฟันธงใส่สกอร์ครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะฟันธงลากยาวไปจนถึงคืนวันจันทร์โน่นเลยนะครับ เพื่อที่จะ รวมอยู่ในคลิปเดียวกันนี้นะครับ ส่วน ผลการแข่งขันนะครับของคู่คืนวันศุกร์และวันเสาร์ที่จบลงไปนะครับ ก็มีเลสเตอร์นะครับแพ้นิวคาสเซิลสอง สองประตูต่อสี่นะครับลีดส์เปิดบ้านชนะสเปอร์ สามหนึ่ง นะครับเชฟยูแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สอง ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้คาบ้านให้กับเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าเป็น คู่ชิมลางนะครับคู่ชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับจะชิงกันในวันพฤในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับเล่นคู่ดึกตีสองนะครับแอดมินก็ได้ลุกขึ้นมาพากย์เสียงสดด้วยก็เปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ดูสกอร์แล้วเหมือนจะชนะสบายๆนะครับแต่กว่าจะได้ประตูที่สองเนี่ยก็ปาเข้าไปช่วงนาทีที่ เก้าสิบ จาก เตียโก้คันทาร่านะครับเบิกสกอร์แรกในชุดยูนิฟอร์มหงแดง อ่ะไปฟันธงใส่สกอร์เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันที่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ครับหมาป่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอกับไบรตัน ทั้งสองทีมต้องบอกว่าแทบจะลอยๆแล้วนะครับไบรตันเองอาจจะต้องการคะแนนอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อการันตีการอยู่รอดในฤดูกาลนี้ส่วนวูฟเนี่ยคงจะไม่ได้มีอะไรที่จะมาผลักดันมากนะครับใจก็อยากจะให้ ไปฝั่งทางไบรตันนะครับที่อาจจะบุกมาเก็บสามแต้มได้แต่เอาละนะครับเกมมัน คือลอยๆทั้งสองทีมนะครับไม่ได้มีอะไรที่จะมากระตุ้นมากมายนักนะครับก็ให้ไปที่วูฟแฮมตันหนึ่งไบรตันหนึ่งแล้วกันนะครับหรือถ้าจะต้องเลือกทีมชนะจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องจิ้มไปที่ทีมเยือนนะครับเพราะว่ายังดูมีพลังในการที่ต้องการคะแนนมากกว่านะครับ ขยับไปตอน สองทุ่มห้านาทีบ้านเรานะครับแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้คือระยะหลังตั้งแต่เสียแจ็คกรีลิชไปก็ ฟอร์มต้นฤดูกาลก็หายไปเลยนะครับตอนนี้โดนอาร์เซนอลโดนลีดแซงขึ้นมาแล้วเพราะนั้นเจอกับ แมนยูชั่วโมงนี้ความกระหายในชัยชนะต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับปีศาจแดง มีโอกาสที่จะทำคะแนนลดช่องว่างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้นำแมนยูอยู่ สิบสาม คะแนนแต่แข่งมากกว่า สอง นัด และเมื่อคืนนี้ซิตี้ก็แพ้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแมนยูเก็บ หก แต้มเต็มได้นะครับเป้าหมายที่โอเลกุนนาร์โซชาบอกว่าต้องการลดช่องว่างระหว่างปีศาจแดงกับแมนซิตี้นั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ก็เริ่มที่เกมนี้แล้วครับก่อนที่ ช่วงกลางสัปดาห์จะมีโปรแกรมหนักรออยู่นะครับด้วยการเปิดบ้านเจอกับทั้งเลสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้ครับแอสตันวิลล่า ถ้าแมนยูไม่เล่นผิดพลาดกันเองนะครับหรือว่าไม่เล่นหลุดฟอร์มกันเองยังไงเสียสามแต้มก็เป็นของฝั่งปีศาจแดงแน่นอนและสกอร์ที่ผมฟันธงก็จิ้มไปที่แอสตันวิลล่าศูนย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองครับ ไปตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้ต้องบอกว่ามีผลกับการลุ้นพื้นที่ไปเล่นสโมสรยุโรปฤดูกาลหน้านะครับทั้ง ยู ซี แอล แล้วก็ยูโรปาลีก เวสต์แฮมครับเปิดบ้านเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับแปดนะครับ จะลงแข่งนัดนี้เป็นนัดที่สามสิบสี่มีห้าสิบสองคะแนน ก็ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยอยู่อันดับห้านะครับมีห้าสิบแปดคะแนนจะลงเล่นเป็นนัดที่สามสิบห้า เลสเตอร์โดนเชลซีแซงขึ้นไปแล้วเมื่อคืนนะครับหยุดรออยู่ที่หกสิบสามคะแนนถ้าเวสต์แฮมชนะ นะครับก็จะทำคะแนนขึ้นไปอยู่ที่หกสิบเอ็ดนะครับเรียกว่ากดดันจิ้งจอกสยามอย่างหนักนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็แหกโค้งมาแล้วนะครับเลสเตอร์ช่วงท้ายโดนทั้งแมนยูโดนทั้งเชลซีแซงเข้า ป้าย top four ไปจนตัวเองเนี่ยต้องไปเล่นยูโรปาลีกปีนี้ก็แอบเสียวอีกแล้วครับลูกทีมของโรเจอร์สแล้วที่สำคัญ วัน เสาร์หน้านะครับวันที่สิบห้าเลสเตอร์ก็จะต้องเล่นนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับเชลซีด้วยโอ้โหเรียกว่าไม่รู้จะเอาเป้าหมายไหนนะครับถ้า โรเจอร์สจัดทีมแบบออกลูกกักกักนะครับมีโอกาสที่จะพังได้เหมือนกันนะครับดูแล้วนะครับ แหมใจผมก็อยากจะให้เวสต์แฮมชนะนะครับเบียดชนะนะผมว่าอาจจะเบียดชนะสัก สองหนึ่ง สามสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยสกอร์นี่ไม่น่าเกิดขึ้นนะผมว่า สองหนึ่ง สามสอง น่าจะน่าจะสวยแต่ทีนี้ว่า เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่ผีเข้าผีออกครับ นะ บางทีเจอกับทีมที่แบบ แข็งแข็งบทจะแข็งก็แข็งขึ้นมานะครับอย่างนัดก่อนหน้านู้นก็บุกไปชนะอาร์เซนอลเอานัดถัดมาแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าแบบเนี้ยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า เออมันเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ก็เลยเอาเป็นว่าเดาใจเดาทิศทางบอลแล้วกันนะครับว่า เวสต์แฮมแม้ว่าดูจะมี ความเฉียบคมแล้วก็ความคงเส้นคงวามากกว่าผู้มาเยือนแต่ก็ด้วยการที่ด้วยการที่เอเวอร์ตันนะครับมีผู้จัดการทีมชื่อว่าคาร์โลเชลติเนี่ยนะครับอาจจะทำให้งานของ เวสต์แฮมไม่ง่ายนักนะครับเพราะนั้นผมก็เลยจิ้มไปที่สกอร์ เวสต์แฮมสองเอเวอร์ตันสองครับ ไปคู่ดึกนะครับตอนตีหนึ่งคืนนี้แหละนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมอาร์เซนอลเนี่ยนัดที่แล้ว แหมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับก็ บุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับก็ชนะมาสองประตูต่อศูนย์แต่ เกมยูโรปาลีกนะครับรอบรองนัดที่สองกับ บี อาร์ เอล ก็ยิงประตูไม่ได้เสมอไป ศูนย์ศูนย์ คือฟอร์มอาจจะไม่ได้เละเทะมากแต่เหมือนกับ ยิงประตูได้น้อยนะครับพอโดนยิงก็พลาดอะไรอย่างเงี้ยมันออกแนวแบบนี้มากกว่า นะครับแต่ว่ามาเจอกับเวสต์บรอมที่ก็ยังดิ้นรนนะครับยังดิ้นรนที่จะหนีตกชั้นแต่ด้วยความภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยการที่เดอะแพ็กกี้จะเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกปีนี้ต้องบอกว่า สุภาษิตไทยที่บอกเข็นครกขึ้นภูเขากับงมเข็มในทะเลนี่ เวสต์บรอมเอื้อมไม่ถึงนะครับโดยส่วนตัวมองแบบนั้นเพราะมันยากเสียเหลือเกินเพราะนั้นอาร์เซนอลก็ไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากทำผลงานในฤดูกาลนี้ให้อยู่ในเลขหลักเดียวทำให้ดีที่สุดกับโปรแกรมอีก สี่ห้า นัดที่เหลือเพราะว่าก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็คือกอดคอลิเวอร์พูลเอาไว้แน่นเลยนะครับสำหรับปืนใหญ่ เพราะนั้นยังเชื่อว่าถ้ามันรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะครับ จากการตกรอบ ยูโรปาลีกมาก็อาจจะทำให้ผู้เล่นของอาร์เซนอลเล่นสบายขึ้น relax มากขึ้นไม่กดดันนะครับ ก็น่าจะเบียดชนะเวสต์บรอมผู้มาเยือนได้นะครับฟันธงไปที่อาร์เซนอลสองเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหนึ่งครับ ไปที่คืน Monday Night ครับคืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคารตีสองครับก็เป็นทีมท้ายตารางเจอกันเองนะครับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมทีมอันดับสิบแปดของตารางก็นี่เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีโอกาสจะ ตกชั้นเหมือนกันนะครับเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ของเอ็ดดี้ฮาวก็ไม่น่าจะมีอะไรอของชอนไดส์ครับตัวตี นะครับ เอ่อ ดูแล้วเนี่ยนะครับถ้าว่ากันตามตรงก็อาจจะออกเสมอได้นะครับอาจจะออกเสมอได้แต่ทีนี้ ดูว่าเบิร์นลี่นะครับผลงานจะ ดีขึ้นในระยะหลังนะครับ เบิร์นลี่ผลงานดีขึ้นในระยะหลังนะครับแม้ว่าเกมนัดที่แล้วเนี่ยจะเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมไปก็ตามนะครับแต่ก็ยังยิงประตูได้ เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ ฟันธงไปเลยครับผมให้ฟูลแลมหนึ่ง เบิร์นลี่สองวัดใจไปนะครับนี่คือ ฟันธงใส่สกอร์สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่เหลือคืนนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นบ้านเราไปจนถึงตีหนึ่งแล้วก็คู่คืน Monday Night วันจันทร์นะครับตอนตีสอง แล้วก็ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับก็มีแมตช์ตกค้างนะครับทีมที่ยังเพิ่งจะเล่นไปนัดที่สามสิบสี่เนี่ยก็จะลงเล่นนัดที่สามสิบห้ากันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ตั้งแต่คืนวันอังคารไล่ไปนะครับคืนวันอังคารเช้ามืดวันพุธไปหนึ่งคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์ตีสองสิบห้านาทีแดงเดือดนะครับเลื่อนมาจาก คืนวันที่สองพฤษภาคมที่มีเหตุประท้วงของแฟนบอลแมนยูนะครับเอาละกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม FootballLife เอาไว้นะครับเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันร่วมส่งพลังใจเชียร์ทีมรักของพวกเรานะครับไม่ว่าท่านจะเชียร์ทีมไหนขอแค่คุยภาษาฟุตบอลนะครับคุยภาษาฟุตบอลนะครับไม่ใช่คุยภาษาตามอำเภอใจตัวเองนะครับเราก็จะมาร่วมสนุกเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่เชียร์ฟุตบอลอย่างสร้างสรรค์ไปด้วยกันกับ FootballLife ครับ ไปแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยครับปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ